ครับท่านผู้ชม และติดตาม ช่องส่องพระบ้าน สำหรับวันนี้ก็จะเป็นการแบ่งปันในเรื่องของเหรียญ รุ่น หมุนเงินหมุนทอง หลวงปู่หมุน ฐิตสีโล ซึ่งสร้างในปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง สำหรับเหรียญรุ่นหมุนเงินหมุนทองนั้นมีก็จะมี เนื้อทองคำจำนวน ตามสั่งจองนะครับสร้างไม่มาก เนื้อเงิน สร้างจำนวนห้าร้อยเหรียญ เนื้อทองแดงสร้างจำนวน หนึ่งหมื่น เหรียญ และก็ยังมีเหรียญถักเชือกตะกรุดอีกจำนวนหนึ่งนะครับ สำหรับบล็อก แม่พิมพ์ของเหรียญ รุ่นนี้ ถ้าเป็นบล็อก หนาประคำสิบเก้าเม็ดนะครับ ก็จะเป็นบล็อกที่ได้รับความนิยมสุด รองลงมาก็จะเป็นบล็อก หนาประคำสิบแปดเม็ดนะครับ แล้วก็ รองลงไปลงมาอีกก็จะเป็นบล็อกบางประคำสิบแปดเม็ด นะฮะ สำหรับเหรียญที่ท่านชมอยู่นี้นะครับ ก็นำมา ให้ท่าน ได้ศึกษา นะครับด้วยกัน คือเป็นเนื้อทองแดงนะครับเป็นประคำสิบเก้าเม็ดนะครับเป็นประคำสิบเก้าเม็ด เป็นบล็อกหนา นะครับ เหรียญหมุนเงินหมุนทองนะครับถือว่าเป็นอยู่ในรุ่นเจริญลาภ นะครับมีพิธีพุทธาภิเษก ในวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง พระวิสุทธาธิบดีวัดสุทัศน์จุดเทียนชัยนะครับ และยังนำเข้าพิธีวาระต่างๆทางวัดสุทัศน์ นะครับวัดซับลำไย และ ที่เป็นพิเศษก็คือ เหรียญรุ่นนี้หลวงปู่หมุนได้ปลุกเสกเดี่ยวในกุฏิ ของท่านเป็นเวลาถึงหนึ่งเดือน เพราะฉะนั้นเรื่องของ พุทธคุณ ในด้านของการส่งเสริมโชคลาภเกิดความมั่งคั่ง ก็ถือว่าเหรียญรุ่นนี้ มีชื่อนะครับ เป็นที่ศรัทธาของ สานุศิษย์นะครับ เรามาดูว่าเหรียญ นิยมสุดนะครับ บล็อกประคำสิบเก้าเม็ด นะครับ หนานะครับ เนื้อทองแดงเหรียญด้านซ้ายของเรา ก็จะเป็นเหรียญแท้ ด้านขวานั้น ซึ่งไม่ได้เลี่ยมพลาสติก ด้านขวาเป็นเหรียญที่ไม่แท้นำมาเปรียบเทียบให้ท่านดูนะครับ เรามาลองศึกษา ตำหนิหรือจุดที่ พิจารณาว่าเหรียญที่แท้ควรเป็นอย่างไร ด้านหน้าของเหรียญ เราลองมาดูที่หูเหรียญก่อนนะครับ มาดูที่หูเหรียญกัน หูเหรียญด้านหน้านั้น บริเวณ หูเหรียญโดยรอบนะครับก็จะเป็นวงนะครับโดยรอบวงนั้นก็จะมี คล้ายๆกลีบบัว ถ้าเรานับกลีบ นะครับโดยรอบของกลีบบัวนี้จะมี แปดกลีบนะครับ ซึ่งลักษณะของกลีบ ก็จะมีความ คมชัดมีความคมชัดตรงนี้นะครับ ลักษณะของเหรียญนั้นเป็นเหรียญกลมนะครับ โดยรวม ด้านหน้าเรามาดูว่า เป็นเหรียญ รูปเหมือนของหลวงปู่ครึ่งองค์นะครับ เป็นครึ่งองค์นะครับ หน้าตรงลักษณะหน้าตรง ลักษณะของหน้านะครับเป็นหน้าตรง แล้วก็ นะครับก็จะมีโบนะครับมีโบอยู่ อยู่ ใต้ของ องค์หลวงปู่นะครับ ทีนี้เรามาดูว่า บริเวณใบหน้านะครับ เราส่องที่บริเวณใบหน้า เราก็จะพบว่า บริเวณลูกตานะครับลูกตานั้นจะมีความนูนนะครับทั้งสองข้างเลยนะครับทั้งด้านซ้ายและด้านขวา จะนูนกลมเด่นชัดนะครับมีความ เด่นชัด บริเวณเส้นหน้าผากนะครับ บริเวณเส้นหน้าผาก นะครับก็จะเห็นเป็นเส้น เส้นหน้าผาก นะครับ จากด้านซ้ายและด้านขวานะครับ มีความคมนะครับ เส้นผม เส้นผมทั้งด้านซ้ายและด้านขวานั้น เมื่อส่องดูก็จะมีความคมสวยงามนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น จุดที่ ควรพิจารณานะครับ บริเวณในด้านขวา ด้านขวา ใต้ ใต้หูนะครับ ใต้หูขวาของหลวงปู่นะครับ ตรงนี้ก็จะพบว่า จะมีโค้ดมะนะครับโค้ดมะ บริเวณ ตรงนี้นะมีโค้ดมะมีความคม ถ้าเราใช้กล้องพยายามส่องดูก็จะเห็นว่า จะมีเส้นนะครับ จะมีเส้นหนานะครับ จะมีเส้นหนาสองเส้น อยู่ใน อยู่ในไส้ของโคดนะครับอยู่ในไส้ของโคดมะนะครับ เมื่อเอียงส่องเราก็จะเห็นชัดนะครับ ทีนี้ ไล่ลงมานะครับตรง รูปประคำนะครับ รูปประคำ ซึ่งจะมีความนูนนะครับมีความกลม นะครับ แล้วก็นับ นะครับจำนวนได้สิบเก้าเม็ด ตรงนี้นะครับก็ถือว่าเป็น บล็อก ที่ว่านิยมสุดนะครับเป็น ประคำสิบเก้าเม็ด เพราะว่าการสังเกตในเรื่องของเม็ดประคำนี่มีความสำคัญมากเพราะว่ามันจะเป็นการแบ่งบล็อกนะครับว่าประคำกี่เม็ดนะครับ ก็จะมีสิบเก้าเม็ดกับสิบแปดเม็ดอ่าตัวนี้ แต่สำหรับเหรียญนี้นะครับเหรียญที่ท่านชมอยู่นี้ นะ ที่เลี่ยมพลาสติก นะด้านซ้ายมือของของเรานี่นะครับ ก็จะเป็นนับได้สิบเก้าเม็ดนะครับ ทีนี้เราสังเกต นะครับเส้นชายจีวรของหลวงปู่นะครับชายจีวรนี่ฮะ ชายจีวรจะจะเป็นกลีบนะครับคมนะฮะเป็นกลีบคม ส่องดูนะครับ ชายจีวรนั้นเป็นกลีบคมมากนะครับ แล้วก็สังเกตโบด้วยโบนะครับโบสังเกตโบ ขอบโบนั้นจะมีนะฮะ ขอบโบนะครับ ด้านซ้าย ของหลวงปู่ ขอบโบด้านซ้ายของหลวงปู่นะครับ เราก็ จะเห็นว่า จะมีเม็ดนะครับมีเม็ดเป็นตุ่มอยู่สองเม็ดอยู่ตรง นะครับปลายขอบโบนั้นตรงนี้ฮะ ที่กล้องส่องดูก็จะเห็น ลักษณะของโบนะครับก็จะมีความใหญ่แล้วก็ ติด มาถึงชิดถึงขอบเหรียญเลยนะครับ อันนี้ ก็เป็นจุดหนึ่งที่เราเราจะสังเกตนะครับ ทีนี้อักษรที่อยู่บริเวณกลางโบนะครับ ที่ว่าอักษรว่าหลวงปู่หมุนนี่ครับตรงนี้อักษรนี้นะครับ อักษรนี้ก็จะมี ความนูนนะมีความคมนี่มีความคมความชัดตรงนี้ ทีนี้เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่ที่เลี่ยมนะครับ เลี่ยมเลี่ยมปิด กันกันน้ำเพราะฉะนั้น ท่านอาจจะไม่ได้ชมที่ขอบนะครับแต่ก็ ให้ชมในเรื่องของด้านหน้า นะครับในด้านหน้า และความคมนะครับ ทีนี้เราก็ ไปชมด้านหลังเหรียญดูนะครับไปชมด้านหลังเหรียญ ด้านหลังเหรียญนั้นก็มีความสำคัญในการที่จะนะครับในการที่จะพิจารณานะครับเพื่อเปรียบเทียบกัน เพื่อเปรียบเทียบกันระหว่างเหรียญ แท้ที่อยู่ด้านซ้ายมือของเรากับเหรียญที่ไม่แท้ที่อยู่ ด้านขวานะครับ ลักษณะโดยรวมโดยรวมในด้านในด้านหลังของเหรียญ นะครับตรงกลางก็จะเป็น ถุงเงินนะครับ ตรงกลางถุงเงินนั้นก็จะเป็นลักษณะเป็นยันนะครับ ทีนี้ด้านบนถุงเงินจะเป็นอักษรเลขเก้าไทยนะครับ สามตัว นะครับระบุเป็น เก้าเก้าเก้าแล้วก็ล้านนะครับ บน ตรงบนอักษรเก้าเก้าเก้าล้านก็จะ เป็นอักษรเขียนว่าหมุนเงินหมุนทอง ก็ถือว่าเป็นชื่อรุ่นนะครับรุ่นหมุนเงินหมุนทองนะครับ ทีนี้ โดนโดยรอบของถุงเงินนะครับด้านซ้ายก็จะ ปรากฏอักษรว่าวัดบ้านจานนะครับ ตอจุดจาน อจุดกันทรารม จอจุดศรีสะเกษนะครับ ลักษณะของตัวอักษรโดยรวมก็คือไม่ว่าจะเป็นตัวอักษรหมุนเงินหมุนทองนะ วัดบ้านจานนะครับอักษรเหล่านี้ก็จะ มี การนูนมีความชัดนะครับ ให้ ให้เรา ส่องดูเราก็จะเห็นว่า ทีนี้บริเวณเส้นขอบ นะครับเส้นขอบ รอบๆนะครับรอบๆเหรียญนะฮะ ก็จะมีการปั๊มที่เรียบร้อยสม่ำเสมอกันนะครับ ทีนี้เรามาดูที่ ตรงรูเจาะขนาดรูเจาะ ตรง ด้านหลังเหรียญนะครับ รูนี้ก็จะมีขนาดที่เล็กนะครับขนาดไม่ใหญ่ ขนาด ที่ไม่ใหญ่นะครับ ทีนี้ บริเวณพื้น โดยรอบของหูเหรียญนะครับ มักจะปรากฏมีรอยขัดแต่งนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่ ที่เราจะใช้สังเกตนะครับเหรียญรุ่นนี้ นะครับ โดยเฉพาะบล็อกนี้นะครับคือบล็อกประคำ สิบเก้า เม็ดนะครับ นี่ก็จะเป็นลักษณะโดยรวมของ บล็อกนี้นะครับบล็อกประคำสิบเก้า เม็ดซึ่งเป็นบล็อกยอดนิยม ในปัจจุบันนะครับ เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ราคาค่านิยมในการบูชานะครับเหรียญรุ่นนี้ ก็อยู่ที่ นะครับประมาณ ประมาณนะฮะ หกหมื่นนะครับ หกหมื่นถึงแปดหมื่นนะก็แล้วแต่ความสวยหรือความสมบูรณ์ของของเหรียญนะครับ อันนี้อันนี้หมายถึงบล็อก นะครับประคำสิบเก้าเม็ดนะครับ ส่วนบล็อก อ่า สิบแปดเม็ดนะฮะบล็อก บล็อกสิบแปดเม็ด นะครับ ถ้าเป็นหนา อ่าก็จะราคาลดหลั่นกันลงไปนะครับบล็อกบาง สิบแปดเม็ดบางก็ราคาลดหลั่นกันลงไปนะครับก็ถือว่าเป็นการ แบ่งปันกันนะครับในเรื่องของความรู้เกี่ยวกับเหรียญรุ่นนี้ท่านก็สามารถไปศึกษาเพิ่มเติมแล้วก็สามารถ เรียนรู้นะครับในบล็อกต่างๆก็ถือว่าเป็นเหรียญที่ยอดนิยมแล้วก็มีประสบการณ์จากผู้ที่นำไปบูชานะครับในเรื่องของความ ในเรื่องการส่งส่งเสริมในเรื่องของโชคลาภและความมั่งคั่งนะครับเหรียญรุ่นนี้ โดยชื่อเหรียญก็คือเหรียญหมุนเงินหมุนทองนะครับ ก็ตรงเป็นชื่อเหรียญที่ เป็นชื่อที่เป็นมงคลนะครับทำให้เหรียญรุ่นนี้ ได้รับความนิยมมากขึ้นมากขึ้นทุกทีนะครับ ก็ถือว่าเป็นการนำไปเพื่อเปรียบเทียบนะเพราะว่า บางท่านอาจจะไปเจอเหรียญที่ มีลักษณะที่ใกล้เคียงแต่ว่าเหรียญในที่เรานำมาดูที่ว่าเป็นเหรียญไม่แท้เนี่ยเหรียญนี้ ก็ค่อนข้างที่จะเป็นเหรียญเหรียญเก๊ที่ที่ดูไม่ยากนะครับ แต่ว่าถ้าท่านเจอเหรียญที่ดูยากๆเนี่ยก็อาจจะต้อง ใช้ รายละเอียดหรือว่าความรู้ ในการพิจารณา แล้วก็อาจจะต้อง นะครับปรึกษาท่านผู้เชี่ยวชาญหรือว่าท่านผู้ ชำนาญในด้านเหรียญรุ่นนี้หรือว่าเป็นสายตรงอะไรเนี่ยนะครับ แล้วก็ท่านก็สามารถตรวจสอบ เหรียญได้อีกครั้งหนึ่งจากสถาบันที่เป็นที่เชื่อถือได้นะครับโดยสถาบันที่เป็นที่เชื่อถือในระดับในระดับสากลอีกครั้งหนึ่ง นะครับท่านถึงจะสามารถที่ได้ได้เหรียญที่แท้ มาบูชานะครับ สำหรับวันนี้ก็ถือว่าเป็นการแบ่งปันในในเรื่องเหรียญของหลวงปู่หมุนรุ่นนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ติดตามนะครับรายการ นะครับช่องส่องพระบ้านของเรา ก็จะนำความรู้แล้วก็ข้อมูลดีๆนะครับมาแบ่งปันกันขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามด้านล่างหรือกด ซับสไครบ์ ได้ขอบคุณครับ